ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านตาทองสุขเนาะค่ะตาทองสุขก็สิปล่อยแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
เบิดเท่านั้นทั้งอยากได้เจนมาเฝ้าเอานั่นนี่ก็ได้
รถแห่ก็บอกว่าสิบ่สิเกี่ยวกับเลขจะบอกเดี๋ยวนี้
บ่ทันรู้จังว่ามาเบิ่งนำนี่แล้วนี่
บ่รู้ นี่
ว่า
ของจริง
งวดนี้เอาจังๆงวดนี้500,000
5 แสนล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ บ้างวดนี้คือมั่นใจคักแน่แต่พอ
ได้อยู่บ่
อยากได้
ไม่บ่เฮียงเสีย ด่าผมมาหลายบ่เคยด่า คุณจะว่าเลขส่งอะไรบ่
บ่ทันฮู้บ่
บ่ฮู้
บ่รู้แหล้วเนาะตา
ทันฮู้
ไปสิรู้ล่วงหน้าเนาะ
ทันฮู้
แล้วเรียนที่ใจอยู่บ่
มีแต่ตาทุกดวงล่ะสิบอกเดี๋ยวนี้นะ
เออ นี่แต่ตาต้องสุกรู้ล่วงหน้า
หาคู่บ่กล้าซื้อบ่เลขว่าเนี่ย
โอ้ให้หาคู่บ่งวดนี้พอ
เออ
อย่าให้หลายคู่คักเลยได้แม่ห้อยมันกัดซื้อน้ำบาดไหวที่มันหลายหลายหาคู่นี่ได้การแล้วบัดนี้งวดเนี่ย
เอาวะ
เอา
นั่นแหละ
ว่าเฮี้ยงจะบูดตกใจ
จักเป็นหยังดอก
เดี๋ยวได้นั่งดีๆ
เออ
เว้าแห้งเด้ของงูนี่มั่นใจคักเนาะสิเหลือหาคู่บ่
ทุกนี่แหละ เราสามกูบ่
สามคู่
แล้วก็บน แล้วที่กูได้ล้างพร้อม เอาบนนี่ล้าง
เอาทั้งบนทั้งล่าง
เอาเบิดเลยบ่ตาทั้งเบิดทั้งบนทั้งล่าง
แล้วที่กูได้ล้างพร้อม
เอาทั้งบนทั้งล่าง
เอานี่ FC ฝากมาให้
นั่น
FC ฝากมาให้
อันนี้สาธุ ถึก กี่ไส้
เจอกันแล้วเนาะ
กี่ไส้
เอาคักๆได้วันนี้ได้พอได้
จะบอกอยู่ได้ไหนยังวิ่งอยู่บ่ ยังวิ่งเรียกบ่
ตัววิ่งเนี่ย
บอก
โอ้ยเอาทั้งตัววิ่งตัวแล่นนั่นล่ะเอาน้ำกัน
เขามาเสือกมาสวมบุขา ไม่
บอกเลย
ตัวใดเด่นตัวใดงวดนี้พอ
จ้าฟ้าถาม
เนี่ยคือว่าสิบ่
บ่ว่าจะทุ่มตาฮอด2 ทุ่มพุ่น
ถาม ให้สักษะจำสะ โอ้ยเดี๋ยวผลสัตว์ จะบอกพ่อจะบอกทุ่ม
ทุ่มเลย
แล้วจ้างเงินล้านเดียว
โอ้ให้ต่อรองจังหน่อยเนี่ยถอดชั่วสิปานนั้นมันสิเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายบ่ทันเอาจักหน่อยนี่จะอีกจัก20นาทีทั้งหน้าบอกโลดต่อไป
จะได้ อ่านให้คนฟังหน่อยเรียกว่าเนี่ย
ใช่ล่ะ
อ่าน
แม่นแล้วบ่นี่
รักมัน้
โอ ยตัวที่แรกนี่มันคือลบบ่แล้วอีห่าเอ้ย
บ่หลายบ่หลาย มันคนเอา น้ำห้อยน้ำมือ
เก้าเก้า
เขียนเขียนนะ
อะไร
เขียนนะ
ยาเลย
ตัวทั้งในนี่ก็สิเป็นเก้าเลย
แมนแมนแมน
9068ได้ยินมาเอฟซี
9068
หกจุด หมดที่มานี่แหละ
9086ตัวนี้โอ้ให้สี่ตัวตัวนี้เลขหลักงวดนี้
ลอยก็งวดบ่พลาด
ครั้ง โอ้ยมาคักเจ้ให้ว่างวดนี้ให้เลขลักแค่สี่ตัว
ไม่มาด้วยกันตัวเรา
ขังก็ใกล้น้อยอีกคุณตัวนี้
ยศจะบอกมันเสียส่วนนี่ น้อยกว่างวดพลาด บอกแล้วนังไง
เอายาเจ็บคอมาให้คุณตา
บ่ได้
เออ
เดี๋ยวจะบอกตัวเด่นเลย
มันสิตกปากแรกมา
อย่าพอกสอบมันสิศูนย์
อืม
น้อยหลายหมู่เลยด่าก็มีแล้วส่วนเมียก็มี
ตา บอกล่วงหน้าไปฮอดปี70เลยได้บ่
บ่ได้
บ่ได้แม่นบ่
ต้องให้เลขออกยังบอก อย่ามาขี่คุยเขาจะบอกเลขลงหน้าเป็น เขาเรียกว่าเฮ็ดได้อยู่ นะเขาเรียกว่าเฮ็ดบ่เป็น
อืม
ไฟกูเรียกผู้จักเรียกมาสอบ บอกเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาละไม่มาด้วยกัน
ตัวเน้นมีอยู่สี่หางคนตัวนี้วัน ตัวเน้นเนาะ
อันจุ่มบ่จุดบ่เอา
ร่องมีอยู่สอง
เห็นบ่ขีดไว้มันจะไม่ต้องมาก็มี
ครับ
ขีดจุดไม่มาขีดทิ่ม
ครับผม
มาม่าขีดทิมไปเลย
เลขอยู่สามกูบ่เชื่อบ่หมานี่ห่วย บ่เห็นแม่นบ่เหรอ
เออป่ะ
บ่ล่าง เดี๋ยวเรานี่ล่ะ รับประกัน500,000,000%
รับประกัน500,000,000%งวดนี้เนาะพอเนาะ
โอเค
ครับ
เปิดเลย ผู้กล้าบอกถึงนี่เมื่อนี้ กันผู้ใดงูอะไรไปบอกเพื่อนบอกเรียกบ่ถือเอาเรื่องผู้กล้าไปบอกเขา เข้าใจไหมถูกทั่วประเทศอีก บ่แพงหรอกเมื่อนี้มือจ่ายเลข
อืม
ตัวเลขที่วิ่งถาม
อืม
นะ เขาบ่บอกบ่ฮู้เรื่องหรอกอีหล่ะ
แม่น
โอ้ย
จริงนะนี่ไม่ใช่พูดเล่นนะเนี่ย
เลขในร้อยโตเนาะ
นี่ก็แม่นบ่นั่นเขียวๆนั่น
อันนี้ เอาออกจากนั่นละ
อ๋อ
ก็ไม่เฮ็ดผิด ไปกำตัวที่ประแดนหมาจะได้ไม่อันนี้ไป เมื่อเพราะว่าประกาศนี่ถ้าจะมี เปลี่ยนมันจะเสียทุนไปเลยดิ
ครับผมมันสิซึมไปนะ
อ๋อ
มันเชื่อม เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
เนี่ยจ้าตัว
ครับ
พระเยซูบอกจริงเลย พระราชาพูดคำเดียว ไม่เคยตัด ไม่มีรอบสองเชื่อมันต้องกลับ ได้ยินไหมบ่
แต่ก็
ครับ
ได้ยินบ่หู
เฮาก็
ได้ยินอยู่ตา
คิดไว้ว่าเฮาสิถ่ายแผ่นนี้อยู่
ซื้อบ่ต้องกลับ
เชื่อมันต้องกลับ คือว่าก่อนเชื่อมันต้องกลับถึงนี่ อันนี้มันต้องกลับเด้อ ถูก มา อาจารย์สุเป็นคนเก่งมาก ดังทั่วประเทศ ไม่ใช่นอกกระดัง
ครับ
ผู้ใดได้รับเลขนั้นนี่มันเป็นเรื่องที่รับเลข
ครับ
ลอกรถพยานบอกลอกรถ ออกอีดี ลอกสิแม่เจ้า เก่งนี่มันเก่ง
เก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากแล้วเนาะ
ลอกรถพยาน รัฐบาลลอกรถออกอีดี ไม่ ร้อยกว่างวดแล้ว
ตัวนี้เขียนเลขเก้า
มันสิผิดอยู่บ่ เฮ็ดมาร้อยกว่างวดแล้วมันผิดติ เอาละ
บ่อันนี้
แล้วก็จะวิจารณ์กัน
ครับ
บักเดียวบอกว่าถือสำนักบอกส่งให้เขา
โอ้ยจักสิไปส่งให้เขาเฮ็ดหยังเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวก็ไปเงินน้ำมัน
เอ้าอันนี้คือมีติ๊กๆอยู่นี่ฮะ นี่ฮะ
ที่ก็ผู้ใดบ่ไปเขียน
49 อ้าว49มาติ๊กใส่นี่อีกเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่มีแต่มันบอกที่ก็หูขี้
บ่
อืม
จักแล้วเห็นมันอยู่ในกระดาษนี่ก็เว้าไปตามส่วนตัว
ไหนล่ะมาตาไหนล่ะ
นี่ ที่เก่า ถ้ามันออก
เอาพ่อจับยกไว้
โอ้ยก็สิพ่อตาตัวเป็นผู้ ถือไปงามๆแหม
บ่ถ้าทายแปะเอา
รับประกันครับ ว่านี่500,000%หลักเลขผู้ขาถูก ถ้าว่าถูก เอาไม่ช่วยหาหมกแก้วน้ำชั่วข่อยมันเจ็บ
เออ
FC ไลค์
นี่ก็ตาม ถูกแน่นอนครับประกัน500,000%ครับ เราเล่นมาด้วยกัน
ทายค่ะ
ดูครับ
ตาลาย FC ตาลาย
ไฟนี่นะเป็นผู้ทายนี่ข่อยแฮงตาลายคักอยู่นี่
นะครับโอ้พอได้เขียนได้นะ ดูครับหลักเลข ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ชื่อเนาะ
คุณตา คุณตาเอายับไปอีกจังหน่อยเลยค่ะ ค่ะ
เอาไว้หน้าอกตรงหน้าอกนั่นแหละครับเออเดี๋ยวจะซูมเข้าไปหาครับนั่นละโอ้ยเอา
ค่ะแม่น
วันนี้ หลักเลขนะ หลักเลขวันนี้มันถูกมาแล้วก็งวดแล้วครับ ไม่ได้ผิดบอก น้อยๆตัวพวกข้าที่บอกพวกข้าอยู่ในตัว เขียนปานมองเขียน
คุณตาเอามือข้างบนออกนะค่ะ โอเค
โอเคค่ะ
ปานมองเห็นกันไม่บอกกับพวกเจ้าชื่อหรอก
ค่ะค่ะ
9 0 8 6เราเลยที่มางวดที่มาหลอกลวงพยาน กล้าหลอกอยู่บ่
ซุ่มไหม
บอกที่ละ หลอกมันก็บอกเลยมาด้วยกันจริงๆอ่ะ
อืม
นี่ จุดเห็นมั้ยเหรอแล้วมาด้วยกัน คำว่าเชื่อมหูแล้วแล้วก็ไปบอกอาจารย์ต่างๆออกช่วยกันทั่วประเทศเด้อ เป็นผู้เลี้ยงงัวแล้วก็ได้บ่แพงหรอก มื้อนี้มื้อจ้าเลขมื้อหูบ่ ได้บุญแล้วนี่เห็นว่าต้องกินดีมาก บ่เจอเงินดอกผู้ขาเงินผู้ขาบ่ดอก
พอพอพอตาพอ
ผู้ขาบ่เงิน
หยุดหยุดนิ่งๆก่อนจังว่าจักเบิดครับจักเบิดนึง
ผู้ขาบ่เงินดอก
ทายกัน
แจกคนทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วล่ะเงินผู้ขาแจกโรงเรียนก็มีอ่ะจะเป็น
ทายพากัน
เอา
ดา เอกราชในประเทศชาตินี้ มันจริงหรือไม่จริงวะเนี่ยดู
โอ้สุดยอดคุณตาไล่ตามา
เจ๊งอ่ะ ห่วย
เออมาบัดนี้เอาเบิ่งว่าเอาไว้ลูกชายจักบาทนี่
บอกมันเยอะ
นี่เนาะค่ะพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องก็เป็นแนวทางของตาทองสุขก็ได้ปล่อยแล้วเนาะค่ะแอดก็ได้ไปถ่ายทำมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจัดคัดกะผ่านนะคะกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิเคราะห์เบิ่งดีๆก่อนจะลงทุนเนาะค่ะหวยก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะพอตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ เบิ่งดีๆเนาะค่ะก่อนจะลงทุนเนาะค่ะแอดก็แนะนำเล่นลอตเตอรี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC ก็ขอให้พี่น้อง FC ร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ